โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดที่แจกฟรีแต่ว่าต้องสมัคร ID ใหม่ก่อน สมัครมาแล้ว วันนี้ก็จะไปเล่นวอร์ด ก็สวรรค์แบบใหม่ ก็คือเลย
Anyone got a clue?
โอเค หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานกลับมาลงแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็น skin ไอริ ของ skin ไทยมัจฉาพิโรธใช่ไหมวะ ไม่รู้อะฮะลืม ห้ามมาเกอร์อีดอก โอเค อ้าว ช่วงนี้ครูนี่โด่งดังมากเลยนะ มันดีมากเลย นั่นเห็นไหม แบบเห็นคนอยู่ตรงไหนอะ สวัสดี อยู่เฮียแต่ว่านั่นไหนยิงแน่ก็ ไม่เจ็บละ อ้าวคาบิลล่าหน้าเมียนมา
First blood.
เออ สู้สู้ เพื่อนทียังงัดหัวแต่ก็ไม่ขึ้น ใช่มันเลิกกัน
Double kill.
เหมือนตอนนี้
ช่วยด้วย
1-3 จะรอดหรือร่วง
Triple kill.
ตายห่าแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ร่วงไปที่เรียบร้อย ไม่มีเงินซื้อปืนเอา พอก็ได้ ไม่แก่แค่ ไป อีกประมาณ7 วันก็จะมาเล่นเกอิชาให้ดู เกอิชา ก็อาจจะมีหาวหน่อยเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วก็อัดคลิปเลย ยังอยู่งูมาเลย ข้อดีของครูก็คือสามารถสแกนคนได้ <coughs> เป็นโควิดบ่นี้
First blood.
ปืนยิงรัวมากเลย ตอนนี้เพื่อนก็ตกแล้ว ซัดวัว สังหารสี่ โอ้โห เก่งมากเลยเพื่อน แล้วปืนก็ยังไม่ถึงสองควงนั่นเนี่ย เอาจังหวะนี้ Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby shark ตึ๊ดตึ๊ด Baby shark Mommy
Need equipment.
มีของไหม แค่สองควงเงินไม่มีเลยเพื่อน อ่ะ หมื่นล้าน สวัสดี ไม่ไปเลย เอ้ย ลบแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย
ก็จะเป็นสามคนนิดนึง แล้วก็
Double kill.
สี่
Triple kill.
2-1 จะรอดไหม มาดูกัน แต่ถ้าแกยิงเมื่อกี้อะ มันน่าจะตายไปแล้ว แล้วก็หมดตี้ ซื้อสองควงได้ละ สบายใจแล้ว ชุดใหม่ที่เป็นชุดเล่นน้ำอะ ก็ยังไม่ได้เลย ก็จะมีเห่าๆ หน่อย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยตรงไหน เฮ้ย ตรงนี้มี ใช่ไหม เมื่อกี้เห็น ใช่หรือไม่ ฉันควรจะขึ้นไปตายหรือไม่ โอเค ใครยีดอก ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย นี่ชิ้นเงินอยู่ ขอชุบ ไม่จากไหนอะ มาด้านนี้ เฮ้ย ไม่รู้อะ ชุบก็แล้วกัน หน้าด้าน เฮ้ย หน้าด้าน
First blood.
เฮ้ย ย้ายไป สวยคิลลี่ คิลลี่ใช่ปะ เมียวโง่เมียว งุ้ยเมียวไม่ได้โง่นะค่ะ โอเคค่ะฉันรับบทตี
Double kill. Double kill.
ก็ตาตึ้งเสียด้วย ตอนนี้เอาเป็นอันเดียวกัน อ้าวไม่ได้ลงคลิปไปกี่วันแล้วนะลืม ตอนนี้สิ่งที่ดูอุ๊ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอ้อม ปีน เอ้ยแต่มันขึ้นด้านบนได้อีกไหม มันขึ้นไม่ได้แล้วใช่ปะ ใช่มัน ขึ้นไม่ได้แล้ว อุ้ยเมื่อก่อนสนุก อีนากน้อยหน้าหมี เมื่อก่อนสนุกมากเลยที่ขึ้นด้านบนอะแล้วก็ ปีนกันแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้ว
First blood.
ได้แค่อยากถาม GM ว่าเอาออกทำไม ทั้งที่ ล้ม
เพื่อนกูมีแต่คนดี ๆ
Double kill.
สวย <coughs> ทุเรศมากหมายถึงฉันนะ ตอนนี้ก็ต้องเล่นให้ดีหน่อยไม่งั้นสกอร์ก็จะ เสมอแล้วก็ เขามีสิทธิ์ชนะได้สูง เพราะฉะนั้น อะไร แล้วก็ต้องเล่นให้กากมาก ไม่ใช่ เล่นให้ดีที่สุดอีกแล้ว แต่ปุ่มกระโดดมันอยู่ใกล้ไอ้ตรง ปุ่ม อ้าว ไม่ตายสักคนเลย Help me.
ช่วยด้วย
Help me. อะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยฉันหน่อย
ช่วยด้วย
ขนาดนี้ไม่ช่วย
ช่วยด้วย
ถ้าเป็น
First blood.
วิ่งนะ
Double kill.